สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพระในยุคปลาย เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับ เพื่อนสมาชิก เป็นอีกองค์หนึ่งที่พ่อใหญ่มหามีนะครับ พิมพ์ไกเซอร์หรือว่าพิมพ์เศียรโต หรือว่าพิมพ์เศียรบาท ก็อยู่ที่ใครจะเรียกนะเพื่อนสมาชิก แต่ว่าพ่อใหญ่มหาเรียกว่าพิมพ์เศียรโตนะ พิมพ์เศียรโต เป็นพิมพ์ที่ถ้าหากว่าใครมีแล้วเนี่ย เป็นใหญ่เป็นโตนะเพื่อนสมาชิก บางท่านก็เรียกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเลยก็มีนะเพื่อนสมาชิก ก็แปลกดีนะเพื่อนสมาชิก อันที่จริงพิมพ์เศียรโตก็คือพิมพ์เศียรโต พิมพ์ไกเซอร์ก็คือพิมพ์ไกเซอร์ พิมพ์ใหญ่พระประธานก็คือพิมพ์ใหญ่พระประธานนะ แต่ว่ามีครูบาอาจารย์บางท่านนะครับ ใช้บางท่านท่านก็เรียกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็มี เป็นพิมพ์เศียรโตก็มีนะ บางท่านนี่ไปไกลเลยเป็นไกเซอร์นะ องค์นี้นะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไกเซอร์พิมพ์เศียรโตนี่พ่อใหญ่มหาก็นำมาลงไว้ในช่องมหาส่องพระบ้านแล้วนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดมีโอกาสมีเวลาก็ลองก็ไป search ดูได้นะ แต่ว่าในคลิปนี้พ่อใหญ่มหานำมาลงให้เพื่อนดูเรียกว่าลักเก่าลักโบราณนะ ตามที่เพื่อนสมาชิกได้ถามมา อันที่จริงพิมพ์เศียรโตหรือว่าพิมพ์เศียรบาทเนี่ย ก็ถือว่ามีไม่เยอะนะเพื่อนสมาชิก ถ้าหากว่าใครมีสักองค์ติดตัว อาราธนาขึ้นคอเป็นองค์ประจำกายเนี่ย ยิ่งถ้าท่านได้เป็นข้าราชการนะ ก็จะเป็นใหญ่เป็นโต เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ลูกน้องรัก ผู้ใหญ่ดันเพื่อนฉุดนะ ท่านว่าอย่างนั้น ขอให้มีแต่นะ องค์เศียรโตนี่ แคล้วคลาดรอดปลอดภัย ท่านว่าอย่างนั้น แต่ว่าที่เอามาให้เพื่อนสมาชิกดูในวันนี้ก็เรามาดูลักกัน ลักดำเป็นยังไง ลักโบราณ ลักเก่า นี่คือด้านข้างนะ ด้านข้าง ด้านข้างเป็นแบบนี้นะ ด้านข้าง ด้านหลัง ดูหน้า ดูหลังแล้วก็ดูข้างดูให้ครบนะ แล้วเรามาดูลักเก่าลักโบราณควรจะเป็นยังไงนะซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ พ่อใหญ่มหาก็มาบอกแล้วนะเพื่อนสมาชิกว่า ลักเก่าลักโบราณเป็นยังไงนะดูยังไง แต่ว่าคลิปนี้เอามาดูเอามาศึกษาให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นนะ เรียกว่ามา ศึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ให้เพื่อนได้เห็นนะครับ เวลาเราไป เจอ เราไปเห็นเราก็จะได้แยกแยะถูกนะ เนี่ย เรามาดู พระพักตร์ อันที่จริง องค์นี้ก็เป็นการลงรักแล้วก็ ปิดทองอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนสมาชิกถ้าดูดีๆนะ แต่ว่า ก็ไม่ เป็นประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคืออยากให้เพื่อนได้เห็นลัก เนี่ยลักโบราณ ลักร้อยปีเขาเป็นยังไง เราดูเนื้อพระนี่ดูพระพักตร์ท่านอย่างเงี้ยแตกแล้วนะเพื่อนสมาชิกแตกลายงาแล้วนะ เนี่ยแตกลายงาแล้ว เพื่อนสมาชิกเห็นแล้วใช่ไหมการแตกลายงานี่ แต่ยังไงเป็นธรรมชาติแบบไหนนะ ให้เพื่อนสมาชิกดู เรามาดูใกล้ๆนะครับแตกลายงาที่พระอุระหรือหน้าอกท่านนี่ เห็นไหมครับ เมื่อแตกลายงาเสร็จเราก็จะเห็นลักษณะเหมือนกับเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วย้อยไหล ไปตามร่องเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ วันณะท่านนี่ออกลายงาเลยนะ ออกสีงาเลยนะเพื่อนสมาชิก เห็นไหมครับ เนี่ยพระโอละท่านนะ เพื่อนสมาชิกดู ลักดำตรงนี้เห็นไหมครับ ลักดำตรงนี้เขาก็จะ มีรอยยุบนะ มีร่องรอย มีร่องรอยมีรอยยุบให้เราเห็นเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ เราจะเห็นลักษณะเหมือนกับเป็น ขาวๆตรงนี้นะ คล้ายๆกับเป็น ผงแป้งโรยพิมพ์แต่ว่า เป็นคราบแคลไซต์นะเพื่อนสมาชิก เราดูดีๆแล้วก็จะเห็นร่องเห็นรอย เห็นสายนะเหมือนกับสายแร่นะ ยุบย้อยไหลลงมาเห็นไหมครับ ความงาม เรามาดูใกล้ๆลักดำเลยนะครับทีนี้ที่เราเห็นเรื่องเหลืองนี่คือเป็น ลงลักไว้นะ ปิดทองไว้ เนี่ยเราจะดูเห็นไหมครับ เห็น รอยยุบ รอยหดรอยเหี่ยวของลักดำ คือเขาจะไม่เรียบตึงนะเพื่อนสมาชิกสังเกตดูนะครับ เขาจะไม่เรียบตึงเขาจะไม่ใสเขาจะไม่มันวาวนี่ลักโบราณ ลักแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกนี่ เห็นไหมครับเอาตามนี้นะเพื่อนสมาชิก ถ้าเราเห็นลักที่ใส มันวาวแล้วก็ตึงนั่นแหละเลียนแบบลักใหม่นะ แต่ถ้าหากว่าเนี่ยเขาจะออกมาอย่างนี้นะนี่ เขาจะออกมาแบบ เนื้อก็จะไม่มันจะไม่วาวเนื้อเขาจะ พองแตกนะ ผิวเขาก็จะเหมือน เป็นก้อนเล็กๆเนี่ยเหมือนผิวคางคกนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะ เห็นไหมครับนี่ เขาก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะ ความงาม เนี่ยความเป็นธรรมชาติ ถ้าเราผ่าน ประสบการณ์มาเรา จะแยกได้นะแยกแยะได้นะเพื่อนสมาชิกนี่ เราสังเกตนะเวลาเราดู ให้มันศึกษามันสังเกตนะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะ เห็นไหมครับ ลักเก่าลักโบราณแตกลายงาดูเนื้อพระนะดูการแตกของเขา ดูรอยยุบดูรอยแยกนะดูรอยแตกเนี่ย งามคลาสสิกเป็นธรรมชาตินะเพื่อนสมาชิก เราเวลาดูเราต้อง พิจารณาก่อนนะเราอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่า ถ้าเราซื้อพระองค์นี้ไปเนี่ย เราจะต้องซื้อถูกไปขายแพงนะ ถ้าซื้อแล้วจมซื้อแล้วไม่มีคนเอาซื้อแล้ว ขาดทุนอย่างเงี้ย เราจะเกิดความทุกข์นะเพื่อนสมาชิก เราจะกระวนกระวายเราจะไม่มีสติในการส่องในการพิจารณา เห็นไหมครับนี่ แห้ง ลักก็นี่จะแห้งนะดูแห้งนะแห้งจนกรอบเพื่อนสมาชิกเขาจะไม่ใสเขาจะไม่มันเขาจะไม่วาวเขาจะไม่เรียบนะ เขาจะเป็นอย่างลักษณะอย่างนี้นะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ ดูทองคำ ดูทองคำที่ติดไว้เนี่ยเขาก็ เหลืองสุกจนกลายเป็นแดงแล้วนะคืออะไรก็บ่งบอกถึงความเก่านะ บ่งบอกถึงความเก่า เก่าทันยุคจนเนื้อทองคำเปลวกลายเป็น เนื้อเดียวกันกับลักไปแล้วนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิก ดูการแตกเห็นไหมครับ เนี่ยดูการแตก พอแตกลายงาเสร็จเนี่ย เราก็จะเห็นคราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ยจะไหล ปะปน ตามร่องตามหลืบ นะ คนที่พระ เห็น คนที่เข้าใจสภาพความเป็นพระแท้นี่เขาจะเข้าใจทันทีเลยนะ ความเป็นธรรมชาติ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เราจะเห็น แคลไซต์อนาโกไนต์ ติดในองค์พระเลยนะนี่เห็นไหมครับ ติดในองค์พระเลยนะเนี่ยดูรอยปริดูรอยแตกของเขาเห็นไหมเพื่อนสมาชิก โอ้โหแบบงามถ้าหากว่าลักตรงจุดนี้ไม่หลุดออก เราก็จะไม่เห็นเนื้อในอย่างนี้นะ การหลุดออกของเนื้อพระ หรือว่าลัก บนผิวพระ ทำให้เราได้เห็นนะ บางท่านต้องกลับไปล้างเนี่ยนะเพราะอย่ามาหาล้างก็มีนะ องค์ก่อนหน้านี้ก็ล้างให้ดูนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเราเห็น ไหมครับนี่เห็นความงาม เรามาดู ตามบริเวณที่แตก บริเวณที่หลุด ไปของ ลักดำเรามาดูนะนี่เราจะเห็นลักษณะแบบนี้นะ เราดู ด้านหน้าแล้วมาดูด้านหลังนะเพื่อนสมาชิก ดูผิวพระนะ เราจะเห็นรอย อันนี้เราเรียกว่าเป็น รอยปูไตเล็กๆเลือนลางเห็นไหมครับนี่ รอยปูไต ขาวๆนี่เราก็จะเห็นเป็น แคลไซต์นะ แคลไซต์อนาโกไนท์คล้ายๆกับเป็นก้อนเมฆเป็นปุยเมฆนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู แห้งจนกรอบแล้วนะ คือเขาจะไม่ใสเขาจะไม่มันเขาจะไม่วาวนะเพื่อนสมาชิก ลักดำเนี่ยเห็นไหมครับ อย่างนี้เราก็สังเกตได้นะ อย่างนี้เราสังเกตได้ เพื่อนสมาชิกเจ้าของกระทู้นี่ถามนะ ถามมาแล้วสังเกตไว้นะเพื่อนสมาชิกเวลาเราไปเจอ อย่างน้อยก็เป็นภูมิคุ้มกันแหละนะพอจะ ส่อง พิจารณา เพื่อนสมาชิก ดูด้านหลังก็แตกบ้างนะแตกลายงาบ้างปะปายนี่เห็นไหมครับ การแตกของเขานี่แตกเป็นธรรมชาตินะ แตกแบบเป็นธรรมชาติแตกแบบ ไม่เหมือนเจาะจงให้แตกนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู รอยปูไตไหมครับ รอยปูไต เราจะเห็นเป็น เล็กๆเนี่ยขาวๆเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูใกล้ๆนะครับ เป็นเหมือนฟองเต้าหู้นะ ฝ้าเล็กๆนี่นะเห็นไหมครับนี่ ถ้าเราส่องขยายกล้อง 10x ใกล้ๆนี่ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับ เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วนะ เห็นไหมครับ เป็นร่อง ไหล เป็นสายเหมือนสายลาวาเลยนะ สิ่งเหล่านี้แหละเพื่อนสมาชิกเวลาเราดูพระแท้เขาจะ มีมนต์ขลังมีเสน่ห์นะ เนี่ยดูผิวเขานะ ถ้าดูใกล้ๆก็จะประมาณนี้นะ เราสามารถ มองออกแยกแยะได้นะเพื่อนสมาชิก คนที่ผ่านประสบการณ์มาเรามาดูด้านข้างนะ นี่คือด้านข้างขององค์พระนะ เป็นการปาดนะปาดจากด้านหน้าไปด้านหลัง ชัดเจนนะองค์เนี้ย เราจะเห็นรอยเนี่ย เห็นไหมครับเห็นร่อง เห็นร่องเห็นรอยเห็นคราบน้ำมันตังอิ้วนี่ ลงลัก ปิดทองคำเปลวไว้ ความเป็นธรรมชาตินะ เราเห็น ไหมครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย อันนี้คือคราบน้ำมันตังอิ้วนะ มีรอยยุบมีรอยแยกมีรอยปรินะ มีรอยปริมีรอยแตกชัดเจนนะนี่ เห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ ความงามคลาสสิกแคลไซต์นะ เราดูขอบข้างนะทั้งสี่ขอบเลยนะ เนี่ยลักษณะการปาดนี่คือด้านหน้าพระใช่ไหมปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นการรู้การโรการโยการเอียง ไปตามรอยปาด เนี่ยเพื่อนสมาชิก ดูลักโบราณลักเก่าเขาเห็นไหมครับนี่ เนี่ย มีลัก มีรอยปริมีรอยแตกนะ มียุบมีพอง เราจะเห็น เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่เห็นร่องรอยการปริออกเห็นไหมครับนี่ การปริการแตกออก ชัดเจน เราดูกรอบ ทุกกรอบทุกมุมนะ งดงามเป็นธรรมชาติ สวยเป็นธรรมชาตินะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ โอ้โห คลาสสิกมากนะเพื่อนสมาชิกดูสิครับนี่ ร่องรอยการปริการแตกออกของท่าน นะ เพื่อนสมาชิกดู ดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ เนี่ย ดูพระพักตร์ท่านสิครับโอ้ ดูด้านในรอยแตกนะ แคลไซต์อนาคไนขึ้นปกคลุมเต็มเลยนะ ถือว่าเป็นองค์ครูอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ